สูตรบำรุงก้านใบนะครับผมทำให้ใบแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งใบเร็วนะครับสำหรับบอนสีนะครับวันนี้นะครับมีคำตอบนะครับว่าผมใช้อะไรนะครับผมนี่นะครับผมก้านแข็งแรงนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาทำสูตรบำรุงก้านใบนะครับที่จะทำให้บอนสีเรานะครับไม่ทิ้งใบเร็วนะครับผมและอยู่กับเรานานมากนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมาเคลียร์กระถางนางไหมก่อนนะครับผมจะเอาไม้ค้ำออกก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะพรวนดินนะครับอยากให้นางไหมนะครับแตกหลอดใหม่ขึ้นมาเร็วกว่านี้นะครับผม สำหรับนางไหมกระถางนี้นะครับผมเป็นกระถางแม่พันธุ์นะครับผมก็ใกล้จะผ่าหัวแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะบำรุงหัวบำรุงทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะแบ่งหัวแบ่งหน่อออกมานะครับผมหลังจากคลิปก่อนๆนะครับผมได้ทำสูตรบำรุงเร่งบอนสีนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับผมเรามารับชมกันได้นะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็จะพรวนดินทุกกระถางนะครับนี่นะครับ นะครับหลังจากผมพรวนดินเสร็จแล้วนะครับก็จะพามาดูนะครับว่านางไหมใบนี้นะครับก็อยู่มานานแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทิ้งใบนะครับผมแล้วผมก็จะเอาไม้ค้ำนะครับกลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับการใส่นี่ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้ก้านของเขานะครับหักนะครับผมแต่ผมรับรองได้ว่าผมทำขนาดนี้รุนแรงขนาดนี้นะครับไม่หักเลยนะครับเพราะว่าผมมีสูตรบำรุงสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับเห็นผลมากๆนะครับผมก็ใส่ไม้ค้ำนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะครับอัปเดตนะครับตู้อบบอนสีฉบับ DIY ง่ายๆนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมย้ายกระถางบอนสีไปนะครับเห็นไหมนี่นะครับอบไว้แบบนี้นะครับจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของบอนสีของเราได้ดีมากๆเลยนะครับผมบอกเลยประหยัดมากๆนะครับแนะนำให้นำไปใช้ได้นะครับ ถึงแล้วนะครับสูตรบำรุงนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้สูตรบำรุงง่ายๆนะครับขวดสีขาวนะครับผมเป็นน้ำซาวข้าวซึ่งแหล่งรวมวิตามินนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับจากข้าวส่วนอันนี้นะครับเป็นน้ำขี้เถ้านะครับช่วยในการขจัดนะครับผม พวกแมลงแล้วก็ที่จะมาทำรังอยู่ในดินนะครับ วิธีการผสมนะครับ ผมจะใช้1ต่อ1เลยนะครับ ผมจะเททุกอย่างนะครับ ลงในกระป๋องฉีดกระป๋องสเปรย์ของเรานะครับ เราเทลงไปเลยนะครับ ผมเราจะใช้สูตรนี้นะครับ ตามอัตราส่วนที่ผมให้ไว้นะครับ หรือนะครับผมใครมีบอนสีมากกว่านั้นนะครับ ผมก็แนะนำนะครับให้ใช้อัตราส่วน2ต่อ2ก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมหลังจากที่ผมเทน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำขี้เถ้าเนี่ยนะครับ ผมเทลงไปผสมต่อเลยนะครับ ผมสูตรนี้ประหยัดไปอีกนะครับ แล้วก็ไม่มีเคมีนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อบอนสีของเราด้วยนะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะปิดฝากระป๋องฉีดของเรานะครับ แล้วก็เตรียมนำไปใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆตามมาดูกันได้เลยนะครับ ว่าผมใช้งานยังไงนะครับ ที่ทำให้บอนสีของเรานะครับ ก้านใบแข็งแรงนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบสวยงามใบสดนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ สัปดาห์ละ1ครั้งนั่นเองนะครับ การใช้งานนะครับ ผมก็จะฉีดพ่นที่โคนต้นก่อนนะครับ ผมเพื่อให้น้ำนะครับ ซึมลงไปนะครับ ผมที่โคนต้นแล้วก็ไปไล่กำจัดพวกมดพวกที่ชอบมาทำรังอยู่ใต้ดินนะครับ ผมเป็นอันตรายต่อบอนสีแล้วก็ไปกัดกินรากของเรานะครับ ผมนี่นะครับ เราฉีดลงไปเลยนะครับ ทุกๆกระถางนะครับ ผมเพื่อนๆ หลังจากนะครับเราฉีดพ่นที่โคนต้นนะครับ แล้วก็มาพ่นตามใบนะครับ ป้องกันหนอนนะครับ หนอนตัวดีนะครับ หนอนผีเสื้อที่ชอบมากินใบนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ขี้เถ้าเนี่ยนะครับ น้ำมาขี้เถ้าเนี่ย มีกลิ่นนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ค่อนข้างจะเหม็นไหม้นะครับ ผมพวกแมลงจะไม่ชอบเลยนะครับ เราฉีดไปให้ครบทุกกระถางนะครับ มันเป็นผลดีกับบอนสีเรามากๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลองนำไปใช้ได้นะครับ สูตรบำรุงสูตรนี้นะครับ สามารถฉีดพ่นได้ทั้งไม้ใบไม้ดอกนะครับ ไม้ผลแล้วก็ไม้กินพวกพืชผักสวนครัวนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ผมประหยัดแล้วก็ปลอดสารเคมีด้วยนะครับ ผมเราจะสังเกตได้ว่าเห็นผีเสื้อนี้ไหมนี่แหละครับ ตัวดีนะครับ พวกที่เขาจะมาวางไข่แล้วก็กินใบ ต้นส้มจี๊ดเราเนี่ย เพราะว่าผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ผมนี่ผมก็จะฉีดทั้งต้นพริกนะครับ ผมที่ผมมีในภายในบริเวณบ้านนะครับ ผมทุกคนนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ลองทำได้นะครับ สูตรนี้นะครับทำไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ยังช่วยบำรุงต้นพริกที่เราเพาะขึ้นมาแล้วมันสลดอย่างนี้นะครับ ให้กลับขึ้นมาปึงปังได้อีกนะครับ เพราะว่าอะไรวิตามินถึงนั่นเองนะครับ ผมการบำรุงการดูแลทั่วถึงนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมทั้งต้นเล็กต้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ บอนสีของเราเนี่ยเราก็สามารถฉีดพ่นได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆครับจำได้ไหมครับคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้แยกต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ผม ก็สามารถนำมาใช้งานกับต้นไม้แบบนี้ได้นะครับผมนี่เศรษฐีวิลสันนะครับ ตอนนี้นะครับรากก็เดินแล้วนะครับผมรอดแล้วนะครับ เพราะว่าต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรกๆนะครับ ที่เราย้ายกระถางย้ายอะไรนะครับ ก็ต้องการวิตามินเยอะนะครับผม สูตรน้ำขี้เถ้านะครับ บวกกับน้ำซาวข้าวนะครับ เป็นยาบำรุงชั้นดี เป็นปุ๋ยบำรุงชั้นดีนะครับบำรุงทั้งใบนะครับผมแล้วก็ก้านชูใบของบอนสีเราทุกต้นเลยนะครับผมเห็นไหมนะครับ จะแข็งแรงมากๆ แล้วก็ช่วยให้บอนสีเรานะครับ ทิ้งใบช้านะครับผมและยังแตกหลอดใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าวิตามินถึงนั่นเองนะครับผมเพราะเราดูแลแล้วก็บำรุงแบบนี้นะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับ ลองนำไปใช้ได้นะครับผมไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยสารเคมีปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเร่งรากอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองใช้ของใกล้ตัวที่หาได้ภายในครัวเรือนนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถทำให้บอนสีของเรานะครับ สวยงามได้นะครับผมไม่แพ้กับบอนสีราคาแพงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆที่เข้าวงการบอนสีใหม่ๆนะครับ แนะนำนะครับให้เริ่มสะสมจากบอนสีบ้านๆราคาหลักร้อย ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนกกระทา บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำพวกอีเหนาอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำเป็นการดีนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเทียบนะครับลำต้นของแม่พันธุ์นางไหมของผมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมขนาดนิ้วมือผมเนี่ยกับลำต้นนะครับพอๆกัน อันนี้คือต้นใหม่นะครับที่แตกออกมานะครับผมแล้วก็โตเร็วมากๆนะครับ เห็นไหมนี่ใบก็จะออกมาสีสดเลยนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ confirm นะครับเห็นผล 100%เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย